ช่วงปฏิบัติการรัก
เมื่อเรื่องเรียนต้องคิดหนัก แล้วเรื่องรักพักไม่ได้ โอ้โห แล้วเรื่องไหนที่มันจะทำให้ใจว้าวุ่นกว่ากัน อย่างนี้ต้องไปบริหารเวลา จัดตารางเรียนตารางรักกับสองพิธีกรในช่วง Mission of Love
เจอพิธีกรหน้าตาหล่อๆสวยๆแบบนี้ นี่คือรายการเลยครับ ตอนนี้พี่อยากจะเดินเข้าไปตรวจสอบตารางหัวใจของน้องๆเขาจังเลยครับพี่โน้ตครับ
ไปตรวจสอบทำไมล่ะคะ
อยากรู้ว่าในแต่ละห้องเนี่ยเขาว้าวุ่นเกี่ยวเรื่องอะไรกันบ้าง
ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ โจทย์รักของเราก็จะมาสำรวจตารางหัวใจของน้องๆเหมือนกัน เรื่องเรียนกับเรื่องแฟน เรื่องแบบไหนที่ไม่ทำให้ใจน้องๆว้าวุ่นค่ะ
เอาเพราะตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับทั้งสองทีมที่ขึ้นมาโต้วาทีก่อนดีกว่านะครับ เอาฝั่งพี่ก่อน นี่
พวกเราทีม OMG Oh my god พวกเราทีม Lover ค่ะ
Lover มีป้ายเชียร์ด้วย
นี่ต้องแอบปิ๊งลูกทีมแน่เลย
ว่าไม่ได้นะ ทีมนี้เขาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
เอาละครับเรามาทำความรู้จักกับกัปตันทีมทั้งสองคนดีกว่านะครับเชิญกัปตันทีมครับปรบมือให้เพื่อนด้วยครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ ตรงกลางเลยค่ะ
พร้อมแล้วเชิญเปิดแผ่นป้ายครับ
เปิดเลยค่ะ
เปิดแผ่นป้ายออกมาผลปรากฏว่าทีม Lover ได้หัวข้อแฟนไม่ทำให้หัวใจว้าวุ่น ส่วน oh my god เหรียญต่างหากที่ไม่ทำให้ใจว้าวุ่น ตอนนี้สองกัปตันทีม ลูกทีมพร้อมกันแล้ว งั้นเราไปลุยกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับสาวน้อยคนหนึ่งนะครับสเปคผมเลย ขาวสวยโมเอ็กตัวเล็กดัดฟันนะครับน้องมิ้งวันนี้หัวข้อเราได้อะไรคะ
เรื่องการเรียนค่ะ เรียนไม่ทำให้ว้าวุ่นนะคะ
แฟนเนี่ยเวลามีแล้วหัวใจทั้งสี่ห้องมันจะว้าวุ่นมันจะเครียดนะครับ
มากค่ะ ก็เราไม่รู้ว่าเขาจะมีใครหรือเปล่าค่ะเขาจะรักเราคนเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้อะค่ะ
การเรียนไม่เคยทรยศเราแฮะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วผู้ชายล่ะคะ
ทรยศมากค่ะ
ทุกวี่ทุกวันเอาการเรียนดีกว่า
มั่นใจแค่ไหนมีไม้เด็ดอะไรไปสู้กับอีกทีมหนึ่งเขาคะ
อ๋อมั่นใจแน่นอนค่ะ เพราะเราใช้หัวสมองของเรา แล้วก็หน้าตาเราเข้าไปข่มฝั่งตรงข้ามแน่นอนค่ะ ความรักไม่ทำให้เราว้าวุ่นแน่นอนค่ะ เพราะว่าความรักเป็นตัวช่วยเราทำให้เรานั้นมีความสุขทำให้เรามีกำลังใจในการเรียนหนังสือ
ค่ะ
เลย Oh my god.
ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเชิญกูรูรักของเราค่ะมาเป็นคนกลางช่วยเคลียร์ตารางหัวใจของน้องๆกันด้วยนะคะกับคุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์นั่นเองค่ะ
เรื่องอะไรครับวันนี้
เรื่องวันนี้ลำบากนิดนึงนะครับ
เรื่อง ใช่แล้วค่ะระหว่างเรื่องแฟนกับเรื่องเรียนเรื่องไหนจะไม่ทำให้เราว้าวุ่นใจค่ะ
เรื่องอะไรครับ โอ้ตัดสินใจง่าย
โอ
สบาย
เดี๋ยวเรารอดูเขาก่อน
้
เราจะให้น้องๆทั้งสองคนกัปตันทีมขึ้นมาตัดสินกันว่าใครจะขึ้น present ก่อน ด้วยวิธีที่ยุติธรรมแล้วก็สากลที่สุดครับ
วิธีอะไรคะ
เป่ายิงฉุบครับ
คลาสสิกมาก ตรงกลางเลย
ขอท่า action ด้วย ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ฉุบ
เราจะ present ก่อนหรือว่า present หลังคะ ให้ทีมนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
โอเค ของเราไม่ยอมไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เอาปรบมือโอ้ my god ครับ
เชิญเลยค่ะ
การเรียนไม่เคยทรยศเรา ไม่เคยทำให้เราเสียใจ ยกเว้นว่าคุณจะไม่ตั้งใจเรียน แล้วคุณเครียดมันถึงเป็นเหตุให้คุณว้าวุ่นใจ การเรียนไม่เคยเจ้าชู้เราใช่ไหมคะ ถ้าคุณมีแฟน แฟนคุณเจ้าชู้ไหม ผู้ชายส่วนใหญ่เจ้าชู้ค่ะยกเว้นบางคนนะคะ การเรียนเป็นสะพานสู่อนาคต ถ้าคุณเรียนอย่างตั้งใจ คุณไม่เครียด โอเค คุณไม่ว้าวุ่นใจอยู่แล้วค่ะ ใครที่คิดว่าการเรียนว้าวุ่นแสดงว่าให้ความสำคัญกับแฟนคุณมากเกินไปทำให้คุณไม่มีอนาคตหรือ คุณอาจจะไม่ตั้งใจเรียนเพราะแฟนก็ได้
เวลาเรามีแฟนเนี่ยเราจะแบบเอะอะไรก็แฟนแบบหายใจเข้าหายใจออกก็แฟนอย่างนี้เหรอคะมันเครียดอะแล้วพอเวลาเราเครียดอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยเช็คใช่ไหมคะว่าแฟนแบบจะมีกิ๊กไหมไอไฟกับใคร จะเล่น Facebook กับใครอะไรยังไงมันทำให้ว้าวุ่นใจอะค่ะถ้าเกิดเขาคิดนะคะว่าการเรียนเนี่ยทำให้เราว้าวุ่นใจอะเหตุผลสำคัญเลยค่ะมาจากแฟนค่ะเพราะว่าเครียดเรื่องแฟนมาพาเอาเรื่องเรียนเรียนไม่รู้เรื่องสอบตกติดรอ
เอาง่ายๆนะคะ ตอนนี้ก็เรียนก่อนดีกว่าค่ะ ผู้ชายตอนไหนก็ได้ค่ะ
น้องสาวพี่มีดีงั้นน่ะ ผู้ชายเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหม
สุดยอดเลย
สู้ได้หรือเปล่าแก๊งของน้องโน้ตอ่ะ
โอ้โหไม่ต้องห่วงค่ะมีดีมาสู้แน่นอนกองเชียร์ก็เยอะด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวพบกับทีมนี้กันเลยดีกว่า Lovers ค่ะ
แฟนไม่ทำให้ว้าวุ่นแน่นอนค่ะเพราะว่าแฟนเปรียบเสมือนเพื่อนคนหนึ่งให้กำลังใจเราทำให้เรามีความสุขคุยโทรศัพท์กับเราก็บอกรักเราแล้วก็มีความสุขจริงไหมคะ ถ้าแฟนเจ้าชู้แฟนมีกิ๊กเราจะไปเลือกเขาทำไมคะเราก็เลือกคนอื่นสิคะเพราะเราสวยจริงไหมคะ ไม่ว้าวุ่นใจอยู่แล้วค่ะเพราะเราแยกออกค่ะว่าเรียนคือเรียนแฟนคือแฟนการเรียนหนักก็หนักนะคะตอนนี้เราก็ต้องแอดมิชชั่นเราก็ต้องคิดอุ้ยทำการบ้านเตรียมตัวสอบทำนู่นทำนี่มันเครียดอยู่แล้วค่ะการเรียนถ้าเรียนไม่ผ่านเราก็สอบตกถูกไหมคะเราก็ต้องเครียดเรื่องเรียนอยู่แล้วว้าวุ่นอยู่แล้วค่ะเรื่องเรียนส่วนแฟนไม่แน่นอนเพราะเราแยกแยะออกค่ะแล้วก็สวยมากเลยค่ะ
คอนเซ็ปต์เขาแน่น ถ้าเครียดการเรียนมาผ่อนคลายดีกว่า
ไม่ใช่กลับมา
ตอนนี้นะคะถึงเวลาที่เราจะต้องไปเอาใจกองเชียร์กันบ้างค่ะเดี๋ยวให้พี่ภูมิลงพื้นที่ไปหาน้องๆหลังห้องกันเลยค่ะ
อะไรทำให้หัวใจเราว้าวุ่น มากกว่ากัน การเรียนหรือว่าแฟน
การเรียนครับเรื่องแฟนเนี่ยมันก็เป็นแค่เรื่องจิ๊บจิ๊บอะครับ
เรื่องจิ๊บจิ๊บเหรอ
เรื่องขี้ผงเรื่องเรียนนี่หมายถึงอนาคตของเราเลยครับ
โอ้โห
เรื่องเรียนนะคะ
ทำไมอะคะ
สมมติเรามีแฟนอย่างเงี้ยมีปัญหาการเลิกกันร้องไห้วันเดียว ฟูมฟาย2 วันก็จบ
อ๋อ
จริงป่ะ
และเรื่องการเรียนล่ะถ้าเกิดมันเกิดผิดพลาดขึ้นมาแล้วเป็นไง
ถ้ามีปัญหาก็ทะเลาะกับพ่อแม่เขาก็เสียใจเราเรียนต่อไม่ได้อนาคตจบจ้อนแว้น
เราได้หลายมุมมองนะครับเราได้มุมมองผู้ชาย เราได้มุมมองผู้หญิง ตอนนี้พี่อยากได้มุมมองของผู้หญิงบ้าง
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมิคาเอลค่ะ
ชื่อเล่นชื่อมิคาเอล
ชื่อจริงอยู่นี่ค่ะ
ชื่อจริงชื่อยศกรครับ
ระหว่างผู้ชายที่เรารักเนี่ยนะกับการเรียนเนี่ยอะไรทำให้หัวใจเราว้าวุ่นน้อยกว่ากัน
ผู้ชายค่ะ ผู้ชายเดี๋ยวนี้หาง่ายค่ะ
หน้าอย่างเรานี่หาได้อีกเหรอ เอาละครับตอนนี้ฟังมุมมองจากคุณหมอพันธ์ศักดิ์ครับผมมาดังๆนะครับ
สมัยตอนผมเรียนหนังสือนี่นะเรื่องเรียนเนี่ยไม่ว้าวุ่นใจเลย แต่เรื่องแฟนเนี่ยโคตรว้าวุ่นใจเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชมทางบ้านตอนนี้รุ่นคุณพ่อคุณแม่นะคงคิดเหมือนผม นะครับแต่โลกมันเปลี่ยนไปนะคุณผู้ชมและก็น้องๆสังเกตไหมครับน้องยุคปัจจุบันเขาไม่ยึดมั่นถือมั่นในแฟนอีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับ แสดงว่า ไอ้ที่ผู้ใหญ่เป็นห่วงว่าเด็กๆมีแฟนแล้วจะเรียนตกต่ำเนี่ย อาจจะไม่เป็นไปแล้วนะยุคนี้ เพราะว่าเขาถือว่าแฟนหาใหม่ได้แต่เรียนหนังสือต้องเรียนให้เต็มที่เดี๋ยวไม่มีงานทำใช่ไหมครับ เอาละครับคุณผู้ชมทางบ้านเราไม่ต้องห่วงน้องๆอีกต่อไปแล้วเพราะเขาดวงตาเห็นธรรมแล้วว่าเรื่องเรียนนั้นสำคัญที่สุดสรุปว่าเรียนหนังสือนะ เรียนหนังสือเรียนดีๆก็ไม่ต้องว้าวุ่นใจจริงไหม นะครับส่วนแฟนในเมื่อไม่ว้าวุ่นใจแล้วก็โอเคผมก็เห็นด้วยใช่ไหมเดี๋ยวนี้เราต้องตามยุคตามสมัยแต่เรียนหนังสือนั้นนะครับอยากจะย้ำนี้จริงๆเลยน้องๆภูมิใจมากที่น้องๆบอกว่าเรียนหนังสือเนี่ย เรียนดีแล้วพ่อแม่สบายใจไม่อยากให้พ่อแม่ไม่สบายใจแสดงว่าพวกเรารักพ่อแม่มากกว่ารักแฟนใช่ไหมครับ คนฟังรายการเราวันนี้สบายใจมากจบมันดื้อๆแบบนี้แหละ
เอาปรบมือดังๆครับชัดเจนมากครับ การศึกษานะครับหรือว่าความรู้คือทรัพย์สมบัติอย่างหนึ่งซึ่งเด็กคนหนึ่งไม่มีวันใช้หมดนะครับยิ่งใช้ก็จะยิ่งมีเพิ่มมากขึ้นนะฮะเอาล่ะตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งดีไหม
ใช่แล้วค่ะ ดีค่ะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะสาระดีๆที่น่าสนใจรอเราอยู่ในติวรักเต็มร้อยค่ะ
หนูก็คิดว่าคงไม่คบกับเขาต่อแล้ว แต่พอดีมาพลาดมีน้องอะค่ะ2 เดือนกว่า
และไม่ว่าเมื่อไร แค่มีเธอใกล้ๆ